พาไปรู้จักกับสนามบินฮาหมัด ประเทศกาตาร์ หนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดในโลกแห่งยุค เจ้าของรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในตะวันออกกลาง จากการประกาศผลของ Skytrax บริษัทที่ปรึกษาธุรกิจการบินชั้นนำของโลกเป็นปีที่ 10 ติดต่อกัน สนามบินฮาหมัด หรือชื่อทางการคือ ท่าอากาศยานนานาชาติฮาหมัด ตั้งอยู่ในกรุงโดฮา ประเทศกาตาร์ สร้างขึ้นเพื่อใช้แทนท่าอากาศยานนานาชาติโดฮา เพื่อเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศกาตาร์ และเป็นสนามบินหลักของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ สายการบินประจำชาติของกาตาร์ สนามบินฮาหมัดสร้างขึ้นบนพื้นที่ที่เกิดจากการใช้วัสดุเหลือทิ้งถมทะเลในอ่าวเปอร์เซีย โดยมีการวางแผนก่อสร้างสนามบินแห่งนี้ตั้งแต่ปี 2003 และเริ่มลงมือก่อสร้างในปี 2005 ก่อนจะเปิดให้บริการในวันที่ 30 เมษายน 2014 สนามบินฮาหมัดมีพื้นที่ทั้งหมดของโครงการรวม 29 ตารางกิโลเมตร ตัวสนามบินมีอาคารผู้โดยสาร 1 อาคาร มีเนื้อที่ราว 600,000 ตารางเมตร และมีโครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสาร 2 เพิ่มอีก 1 อาคาร ภายในสนามบินฮาหมัดออกแบบด้วยแนวคิดโอเอซิส ประดับด้วยพืชทะเลทรายที่ถูกปลูกในน้ำจากการรีไซเคิล ขณะที่หลังคาอาคารผู้โดยสารออกแบบเป็นรูปคล้ายระลอกคลื่นในทะเล ดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์ โดยเน้นหลังคาสูงโปร่งเพื่อให้ดูโล่งสบายเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดี พร้อมทั้งใช้แสงจากธรรมชาติในช่วงกลางวันเพื่อประหยัดพลังงาน ภายในโดดเด่นไปด้วยงานศิลปะหลากหลาย ซึ่งได้มีการติดตั้งประดับอยู่ตามจุดต่างๆ โดยมีแลนด์มาร์คสำคัญเป็นไฮไลท์ให้ผู้มายังสนามบินแห่งนี้ได้ถ่ายรูปเช็คอินกัน นั่นก็คือประติมากรรมแลมแบร์ที่ศิลปินชาวสวิสสร้างสรรค์เป็นรูปหมีสีเหลืองขนาดใหญ่สูงราว 7 เมตร นั่งอยู่ใต้โคมไฟ ตั้งแสดงที่ห้องโถงหลักของห้องโถงผู้โดยสารขาออก นอกจากนี้สนามบินฮาหมัดมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ร้านค้า ร้านอาหาร และช็อปจากแบรนด์ดังระดับโลกมากมาย หรือหากเดินจนเมื่อยก็มีที่นั่งพักแสนสบายแต่ก็ยังดูหรูหรา มีห้องละหมาดที่หันหน้าไปยังนครเมกกะ ห้องประชุมทางธุรกิจ ห้องสำหรับให้นมแม่ เป็นต้น สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนระหว่างการรอเปลี่ยนเครื่องเป็นเวลานาน ก็ยังมีโรงแรมจำนวน 100 ห้อง ให้บริการทั้งห้องมาตรฐานและห้องสวีทสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ มีห้องบริการห้องนอนและห้องพักผ่อนสำหรับผู้โดยสารชั้นหนึ่งและชั้นธุรกิจ นอกจากนี้ ผู้โดยสารที่ใช้บริการในสนามบินยังสามารถใช้บริการฟิตเนส สระว่ายน้ำขนาด 25 เมตร สนามสควอช วารีบำบัด และทรีทเมนต์สปา ส่วนผู้โดยสารของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ที่ต้องมาต่อเครื่องที่สนามบินฮาหมัด จะได้รับสิทธิ์ท่องเที่ยวฟรีในเมืองโดฮา ได้ที่พักและอาหารฟรี รวมถึงบริการ VIP Transfer สามารถสอบถามข้อมูลล่วงหน้าจากสนามบินได้ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของสายการบินไปรอต้อนรับผู้โดยสารทันทีที่ลงจากเครื่อง และให้คำแนะนำในการไปยังจุดต่างๆของสนามบิน ซึ่งช่วยให้การต่อเครื่องเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ในปี 2567 สนามบินฮาหมัดยังคว้าตำแหน่งแหล่งช้อปปิ้งสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเป็นปีที่ 2 และครองตำแหน่งสนามบินที่ดีที่สุดในตะวันออกกลางเป็นปีที่ 10 ติดต่อกันอีกด้วย และนี่ก็คือเสน่ห์สีสันความล้ำสมัยของสนามบินฮาหมัด หนึ่งในสนามบินแห่งยุคสมัยที่ได้รับการยอมรับว่ายอดเยี่ยมที่สุดในปฐพีนั่นเอง